มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งวิธีตัดเล็บให้เด็กน้อยครับพี่น้อง เด็กน้อย 1 ขวบ 2 ขวบนี่สิตัดเล็บยากยากเด้ครับพี่น้อง ต้องรอให้นอนหลับนะครับเนาะ ตอนนี้ได้โอกาสแล้วครับ ลูกสาวครับพี่น้อง ลูกสาวครับ กำลังสิได้ 2 ขวบครับ สิตัดเล็บยามใดนี่ต้องรอให้นอนหลับตลอดครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสเนาะ มีโอกาสเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีตัดเล็บให้เด็กน้อยครับ ตอนนอนหลับเด้อครับ ตอนนี้ง่วงแฮงครับ หลับเฮ็ดจั่งใดก็บ่ตื่นครับเนี่ยครับ ตื่น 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 มีเรื่องแล้ว บ่ตื่นครับพี่น้อง ตัดได้เลยครับ ต้องค่อยๆ ตัดเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีลูกมีเต้าก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละครับ เวลาลูกนอนหลับก็จั่งสิตัดเล็บได้ครับ ถ้าให้ตัดตอนมันอยู่บ่ทันนอนนี่ ตัดบ่ได้ดอกครับ ได้เต็มที่ก็สองสามเล็บครับ ค่อยๆ ตัด อย่าฟ้าวตื่นเด้ออีหล่า ตัดเล็บบ่แล้วเด้ ตัวนี้ก็สิง่วงแฮงครับ โอเคครับ ตั้งใจว่าสิพามาทำบุญครับ ตลอดเลยครับ ขึ้นรถมานอนหลับตลอดครับ พี่ชายกับแม่พาไปทำบุญแล้วพี่น้อง ปล่อยกับพ่ออยู่กับลูกสาว ตัดเล็บให้เลยครับ อย่าตื่นเด้อ ตัดเล็บให้ หนีบเนื้อซะนะ ขนาดหลับอยู่ยังจับมือเข้าไปอยู่นี่ อีกเล็บหนึ่งลูก อันนี้แค่ข้างเดียวเด้นี่พี่น้อง เหลือเล็บตีนอีกสองข้างครับ มาข้างขวาแล้วครับพี่น้อง ข้างซ้ายครับบัดนี้ เล็บแต่มันยาวเร็วครับ 2 อาทิตย์ก็ยาวแล้วเล็บเด็กน้อยพี่น้อง ถ้าบ่ตัดนี่ปล่อยเขา เล่นไปเล่นมาเขาสิหยุมหน้าหยุมดังเจ้าของเล่นครับ บางเทื่อเป็นแผลอยู่นำดังนำหน้าก็มีครับพี่น้อง เด็กน้อยเนาะบ่รู้อิหยังเนาะ ต้องมีฝีมือเด้อเวลาตัดเล็บให้เด็กน้อย หนีบหนังบ่ได้เด้อครับ แต่คนใหญ่ยังเจ็บ เหลือเล็บตีนเด้อครับพี่น้องบัดนี้ เล็บตีนต้องยกไว้จั่งซี้เด้อครับ ขออนุญาตเด้อ ตัดให้พี่น้องเบิ่งเวลาตัดเล็บ ลูกสาวตัดเล็บให้เด็กน้อยนี่ต้องรอให้นอนหลับเด้อครับ จั่งตัดได้สะดวก เล็บตีนนี่บ่ปานใดครับ แต่ว่าเล็บมือนี่จ่งไว้ยาวบ่ได้ เด็กน้อยมันสิมักข่วนหน้าหยุมหน้าเจ้าของเล่น จกปากจกดังเล่นนะครับ เป็นแผลเป็นบาดเบิด เล็บตีนนี่ตัดง่ายกว่าครับ แล้วแล้วข้างหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกข้างหนึ่งครับ อย่าตื่นเด้อ อย่าตื่นเด้อ อย่า เรียบร้อยครับ เห็นบ่นี่ สองมือ สองเท้า ตัดเรียบร้อยพี่น้อง บ่ทันตื่นครับ ขนาดตัดให้ขนาดนี้ยังบ่ทันตื่นอยู่นี่ ง่วงนอนแฮงครับพี่น้อง นอนต่อใส่หลาเด้อ นี่แหละครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากตัดเล็บเด็กน้อยก็ต้องรอให้เด็กน้อยนอนหลับก่อนนะครับ ถึงสิตัดได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังหลับอยู่ โอเคครับสำหรับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งวิธีตัดเล็บให้เด็กน้อยซื่อๆดอกครับ บ่มีหยังดอกครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ